สวัสดีค่ะ วันนี้ อันนี้คือการเรียนอยู่บ้าน เนี่ยเขาเรียน เขาเรียนอยู่บ้าน นักเรียนยุคโควิด ทำอะไรคะ
เออทำโอวัลติน
ทำโอวัลติน ชงโอวัลตินเป็นด้วย จริงๆควรจะชงใส่แก้วนี้ อืม
ลืมปิดไมค์
อ่ะ บันเทิงละ ลืมปิดไมค์ บันเทิงละงานเนี้ย สบายจริงๆการเรียนออนไลน์เนี่ย เพิ่งรู้ว่าการเรียนเรียนออนไลน์มันสบายอย่างนี้ อือหือ ไหนขอดูหน้านักเรียนหน่อยค่ะ
หยุด
อือหือ นี่คือการเรียนออนไลน์นะคะ